ทำไมเป็นเจ้า ทูตส่งตัวเสิ่นเยี่ยนคารวะรัชทายาททั่วป๋าหลิงเอ๋อเล่า รัชทายาทเข้ามากระโจมองค์หญิงองค์หญิงจึงไม่กล้ามาเชิญไปด้วยพะยะค่ะเพื่อเลี่ยงการถูกนินทาเสื่อมเสียชื่อเสียงองค์หญิง ชื่อเหรอ นางจะเป็นพระชายาของข้าอยู่แล้ว องค์หญิงยังไม่ออกเรือน ยังไม่ใช่พระชายาท่าน ออกไป มิเช่นนั้นอย่าหาว่าไม่เกรงใจ <laughs> กล้าเหรอ ข้างในตกแต่งดีแต่พื้นค่อนข้างชื้น เจ้าล่วงเกินข้า แต่วันนี้ข้าอารมณ์ดี จะไม่คิดมาก รัชทายาทล่วงเกินองค์หญิงก่อน ข้าเลือกไม่ได้พะยะค่ะ หากในใจรัชทายาทยังโกรธเคือง ข้าจะรายงานฮ่องเต้ แล้วข้า จะบอกฮ่องเต้ให้หมด <laughs> เสิ่นเยี่ยน ข้าจะจำเจ้าไว้ รัชทายาท ตามสบาย
iQIYI。